ครับผมร้านศักดาฮอบบี้นะครับ วันนี้มาทำ คลิป วิธีเล่น เพ หนึ่ง บน เพ สอง นะครับ อันนี้คือแผ่น เพ หนึ่ง นะครับ แผ่นปั๊มนะครับ ค่อนข้างลายนะฮะ เล่นกับเครื่อง เพ สอง เก้าหมื่น นะครับ ตัวนี้ต้องแปลงแล้วนะฮะถ้าถ้าไม่แปลงจะเล่นได้เฉพาะแผ่นแท้นะครับ อันนี้แผ่นแผ่นแผ่นปั๊มนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ให้กดปิดเครื่องก่อนนะครับ พอเปิดนะครับ พอเปิดแล้วเราก็เบิ้ลเลยนะครับสองครั้งนะครับ เปิดแล้วก็หนึ่ง สองนะครับ อ่าถ้ามันได้ปุ๊บมันจะเงียบเข้าไปทันทีนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการเล่น เพ หนึ่ง บน เพ สอง นะครับ ถ้าเครื่องยังไม่แปลงจะใช้ได้เฉพาะแผ่นแท้นะครับ รุ่น เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ รุ่น เจ็ดหมื่น ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเครื่องแปลงแล้วก็เล่นได้เลยนะฮะ ทั้งก๊อปทั้ง write นะครับ ได้เลยนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ มานำเสนอนะครับ แล้วอ่านดีกว่า เครื่อง เพ หนึ่ง ด้วยนะฮะ แต่อันนี้อันนี้คือแผ่นลาย เพ หนึ่ง อ่านไม่ได้แล้วนะครับ แต่ เพ สอง อ่านได้ครับผม นะครับ เล่นได้ปกติ วันนี้ทำคลิปสั้นๆ มานำเสนอครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ จะได้เอาไปใช้เอาไปเล่นนะครับ แต่ถ้าณตอนนี้นะครับเล่น เพ สาม ครับผมเล่นได้หมดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ฝากกดติดตามนะครับ กดถูกใจไม่ถูกใจคอมเมนต์ไว้เลยนะฮะ ขอบคุณมากครับผม